วันนี้มาฟังครับผม หลังจากห่างหายจาก
บ่เป็นหยังดอกน้องแค่เข้า
การ เป็น
ใจดี
คือบอกเทศบาลมาโดนเติบครับผมมื้อนี้ได้โอกาสมือสันวันดีครับผม
ก็มีความหมายกับ
จากศิลปินหนุ่มของเฮานะครับผม วาสนาปลาเบินครับอุ่นบัญชางนะครับ
หอยหักวันเก่าของสองเขายังรบกวนหัวใจบ่เสียดา
ขอยืมผลงานเพลง
ย เพราะว่าไอ้
ในสู่บรรดา พี่น้อง
ไปแล้ว
ชาว YouTube กันได้ฟังกันสุขุสุขคนนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันนะครับผม
เห็น แล้วความหักในสายตา ก็หูว่าไอ้ถึงลับตาออกจากหัวใจ
ที่หนึ่งแล้ว
คงบ่แม่นคนอื่นคน
จ้อง
บูโน่
จ้องจ้องจ้อง
เอาเว้ย
มีแล้วมีแล้วลืมมาต่อแล้ว
จ้อง จ้อง หมุนขวดเรามา ฉลากกันมานะ
เอามามาเดี๋ยวผม
โอเค
อันนั้นสามด้วยอันนี้หาปีเลยไอ้
บ่เป็น คือจังน้องเว้า
เนี่ยวันนี้ล่างวันนี้ล่างงานบ่
ครับผม
แทนได้ว่าบ่โยกดินบ่
ไปเสียรุ่นไหนไปใส่เสียรุ่นเดียวกันข่อยน้ำอีกนะ
อาจารย์นักดนตรีครับผมนี่แหละนักดนตรีคนตาบอดนะครับ
เสียรุ่นข่อยอันนี้
ครับผม นะครับน้องนุ่งนะครับ
น้องนุ่งบ่ปานนี้เฮ้ยกูบอกเยอะจ้า
ทีมงานอยู่ทงไห้ทงนาครับผม
ใจไอ้ไว้แล้ว
มาทีมงานก่อสร้าง แปดสามนะครับทีมงาน
ก่อนที่หัว
ก่อสร้างแปดสามเทคนิคศรีสะเกษนะครับ
ยางมันผมเอาไปมัดกล้องมันก็ขาดมันบาง
น้องๆขอเสียงนะครับผม
แก ยางนี้ไม่ได้
ว่าบ่ใส่แก่ยา คือเปลี่ยนใจง่ายแท้
ถ่ายรูปถุงขยะนี่ถุงนั้นน่ะมันมีอยู่
ยูทูบเบอร์นะยูทูบเบอร์นะ
แอบถ่ายนะครับอันนี้ อันนี้หัวหน้ากล้อง กล้องอีสานสอนสถาพรนะครับ
หน่วยเดียวครับแน่นอยู่เออแกเอายางแดง
ขอเสียงนะครับน้องๆก่อสร้างครับผม ตอนนี้ไอ้ลง YouTube เด้อช่องไอ้
เสียบูมา
แดงอับลำแดงจนหอมเบิดมือ
เอาอย่าส่วนนักดนตรีเขาขาโฆษณาที่เพียงบ่จบอยู่ตายแล้ว YouTube กูพังละ
เอาบอกไอ้ไอ้ลุ่มเหนือฝ่าบางเส้นสีแดง
เดี๋ยวเอาให้จบเพลงนี้ก่อนอู้ย เออ
เอาลงด้วยใช่ไหม
อยู่คู่เดียวกันที่ล่ะ
เอ้าทำไมกล้อง
ต่อต่อเนี่ยต่อเนี่ย
มันคือสี่ใบ สี่บ่ โอ้ย อีอีเดี๋ยวใบคืออีเดี๋ยวบ่อี ตำตำอีอีเดี๋ยวบ่
โอ้หลวงพ่อรวยมันนี่จนไม่จน
กูจนเป็นจนแล้วตอนนี้
หลวงพ่อรวยกับซอยมาได้มันนี่
หลวงพ่อรวย
ห้าร้อยเอา
ทั้งหลวงพ่อรวยทั้งผู้หมุนเนาะถอดมาถอดข้อถอดมา
เนี่ยสิปล่อยผ้า
ถอดมาถอดมาถอดมา
สดเท่านั้น
ถอดมา
สดเท่านั้น
เอา มึงนี่ล่ะ อย่าตะคนมาใจเนาะปามเนาะ
โอ้ย การเงินมันติด
ใจบ่ครับ
สดเท่านั้นครับ
เออสดเลยครับจงหายเดี๋ยวนี้ครับ
มาเลยครับ
ถอดด้วยครับ
ที่สี่ครับ
โอ้
มันติด
กี่ก๊อกวะ
มันป่วย ตัวช่วย
เอามา
เดี๋ยวเขาถ่ายนี่เขามีหลักฐานอยู่ใน YouTube นี่ในวิดีโอนี่เขาบอกตัวตัวเขา
เงินมาปล่อยให้เลย
นั่นนี่บ่ พอรอเคเลยไอ้ลี่จอง
นับวัน
เงินโมมา
จนแค่นอ
เขาบอกมาบอกซื้อๆเนาะน้อง เอา
ช่วย
หลงไปเลยหลุดกูดีวะเลย รวยไปเลย
อำเภอภาชี
เดี๋ยวปวดถอนเลย
มาด้วย
ครับผมตอนนี้เพิ่น หลวงปู่รวยครับผลงานเพลงหลวงปู่รวยกับจัดหลวงปู่รวยมาจากองค์เลยครับ สาธุคำคุณเด้อปู่เด้อสาธุ
นิมนต์ขึ้นข้อนี่ล่ะ
นิมนต์ขึ้นข้อแล้ว
อยู่ก็ร่มเย็น บุญก็งามตามหาเจดีย์ รวมใจภาชี
เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันล้านที่ข้อ มือขวา
เดี๋ยวไล่ต้นหวยไปก่อนก่อนสิชนะจน
ตอนนี้กูจ่ายค่าหวยก่อนนะ
ธนาจนขึ้นข้อเลยมัน
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
สามตัวตุ้ง
ให้ลูกได้รู้กับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า
โซโซ มาวัดเพียนามกาบหลวงพี่ดี